สวัสดีครับวันนี้เพื่อนโซลูกโซ่เด็กมากินข้าวเสร็จแล้วจะมาชวนกินผลไม้ครับ
ผลไม้วันนี้ทานผลไม้อะไรคะ
ชมพู
อ๋อโอ่เคเอาทานเลยค่ะลูก ทานเสร็จแล้วบอกเพื่อนๆด้วยนะว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ
อร่อย
ยังไม่ได้กินเลย เป็นไงคะ
อร่อย
รสชาติของชมพู่เป็นอย่างไรบ้างคะ
อร่อย
อ๋อมารสชาติเป็นไงเค็มเปรี้ยวหวานมันยังไงมันเป็นยังไง มันเป็นไงคะ
เค็มเค็มเปรี้ยวเปรี้ยวอ่ะ
<laughs> เค็มๆเปรี้ยวๆเหรอคะอืมค่ะ
แล้วอร่อยมาก
อืมอร่อยมากเนาะ
เปลือกก็ทานได้นะครับ
อะไรนะคะ
เปลือกก็ทานได้นะครับ
อ๋อเปลือกผลไม้อ๋อเปลือกชมพู่ก็ทานได้ใช่ไหมคะอ๋อโอเคครับลูก
เป็นอะไรเลย
อืม
มาลองกินดูสิครับ
ได้ค่ะ ให้โซ่ทานก่อนนะคะเดี๋ยวแม่ทานนะคะ อือหือ ยอดเยี่ยมอืมยอดเยี่ยมโอเค
เหมือนแล้วล้างได้มันเหมือนแล้วตรงก็ได้เลยอะ
อืมค่ะ
มาข้างหลังก็ได้
ข้างหลังอะข้างหลังอะไรคะ
ข้างหลังสะพานเนี่ย
อ๋อ
มันถูกเลย ไม่อะไรอย่าง
อืม
อืม เหมือนเรือเลย
เหมือนเรือเลยเหรอคะอ๋อนี่แม่หั่นเหมือนเรือเลยใช่ไหมคะ โอ้เรือลำใหญ่กำลังจะเข้าปากลูกโซ่แล้วใช่ไหม ใช่ไหมคะอ๋อ ไหนไหนไหนเอาเรือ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 กำลังจะเข้าปากแล้ว ง้อมเข้าไป โอ้ยกัดเรือแล้วกัดเรือแล้ว อะกัดเรือแล้ว โอเคบายบายเพื่อนๆหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ